สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กลับเข้าสู่ช่องแพรวาสาวลาวคือเก่านะมันนี่ นี่สะเพสี สะเพสิปลูกมันเนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนปลูกมัน เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่ง ภูมันนี่พอเราปลูกไว้ นี่ อันนี้เป็นภูหมักถั่วเพิ่นเนาะนี่ต้นหมักถั่ว แล้วเพิ่นสิเฮ็ดภูปลูกมันเพิ่น เพิ่นสิปลูกมันกับ เพิ่นสิปลูกมันกับปลูกข้าวโพดเนาะ อันนี้เครือมันแล้วเราสิเน็บไปปลูกไว้ดิ
ยังนี่นะบ่พอ
เครือมัน
เครือมันเนาะ
เรือมัน
เครือมันก็คือกันกับยอดยอดอันนั้นค่ะพ่อ ยอดยอดยังน่าล่ะ ยอดผักบงเนาะมันคือกันกับยอดผักบง เพิ่นสิเอาไปปลูก
ใส่สองเลยถึงเลย
ใส่สอง อ๋อใส่
สองลำ จะใช้ได้ลำเดียว
สองลำต่อลูบ่
ฮะ
เขาเน็บ
ไม่ใช่ลำเดียว
เน็บเน็บทีละสองลำ
เออ
อืม แล้วมันสิออกบ่
มันก็แตกออกแล้วเห็นบ่หนังเรามันแตก
สิเป็นหมากอยู่บ่
ของเขาไม่เคยเราปลูกไง
บ่เอาบ่แม่นของเจ้าบ่
อืม
เอ้า มันให้หน้าเฮาบ่แม่นบ่
อืม เรามาปลูกไป
คณะคณะเฮาบอนี่นะ
นี่เนาะ เพิ่นสิเอามันไปปลูกกับหมักถั่วอันนี้หมักถั่ว เพิ่นปลูกหมักถั่วก็ปลูกมันไว้
พอตอนนี้ฮู้บ่พันนะ
ยังมันยังน้อยยังห่อนอยู่ เดี๋ยวสิไปปลูกมัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
วิธีวิธีเพิ่นปลูกมันมันยัง
อันนี้ก็จริงนี่เป็นทองนี่นี่
เออ เออ
สิตัดนี่แหละ
มันมันยังนะพ่อ
มันแก้ว
มันเกลียวหัวแดงๆค่ะเนาะ
อืม
เฮาสิปลูกทีละ ลูละสองสองยอดสองยอด ต้นมันคือไอ้ยอดผักบุ้งนี่แหละ
โอ้ย
ร่วมเขาร่วมเขาบ่แม่นยอดมันก็ร่วมเขาโลดเจอสองลำนั่น
อืม
ขวัดขวัดลงนี่ขวัดลงนี่
อืม อืม
เป็นไง
เจ้าเห็ดคู่มันไว้เลย
เด้ผู้
เห็ดอยู่
ใหญ่หลายหลาย
พอที่บุ๋มซีรีบ่
อืม
เอาซีรีก็สิบุ๋ม บ่
เออ
ลุย
จะรีบไปปลูกข้างหน้าผมไง
ฮะ
ปลูกข้างหน้า
พันเครือคือเครือมัน ฮะ พันเครือมันมากินน้ำ
อันเกิดมันบ่ให้กินนำ
บ่ ยังบ่ ยังบ่เป็นหมาก สิกินหรือบ่
อันนี้เนาะ วิธีของเพิ่นก็สิตัดตัดแล้วเพิ่นจะไปปลูกทีละสองยอดสองยอด อันนี้ก็เป็นหมักถั่วดินเนาะถั่วลิสงอะ บ้านเราเอิ้นหมักถั่วดิน
เออ
ยาขึ้นก็ละเอาเด้
เออ
เพื่อมันคือยอดผักบุ้งนี่มันลอยไปตามพื้น
ฮึ
ยามใดสิได้กินซะเพาะ
เดือนที่สองควัดได้แล้วเหรอ
อืม
อันนี้นะ เยมันนะ ลุย
คันเดียวสู้กินเบิดบ่ยาวบ่ยาว
เอาเฮาเฮ็ดขายบ่แม่นบ่
โอ้ เอากระตามาใส่
อันนั้นยังซะเพาะเขาบ่นะ เด้ เอากระตามาใส่บ่ แม่เอากระตามานำเด้อแม่เด้อ ว่าบอกอีแม่เอากระตามานำแหน่
กระตากระตากระตา เออกระตา กระตาเครือมัน
นะ เราตัดเอาแต่ยอดมันไปเราก็ทิ่มข้นมันไว้เราก็เอาแต่ยอดมัน เนี่ย
มันเริ่มแตกออกแล้วโอ้ยมึงเฮ็ดหยังล่ะอัน
อันนี้ต้นหมักถั่วลิสงเพิ่น สิปลูกมันแล้วก็สิปลูกหมักสาลีเนาะ ปลูกมันนี่ได้ขายเนาะเพราะว่าตะกี้ตอนสะเพจำความได้พอเราปลูกเป็นไร่นาน่ะ นี่แต่หัวบักใหญ่บักใหญ่ขายก็บ่เบิดพุ่นนี่ เอามาแล้วมันมันมันเราปลูกเองบ่ได้ใส่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้ใส่หยังเนาะมันเกิดธรรมชาติ นะเราก็สิตัดเอายอดมันนี่เอายอดมันแล้วเราก็มาตัดตัดครึ่ง ตัดเอายอดมันมาตัดครึ่งแล้วเราก็เอาไปเด็บไปไปนิบนิบนิบอีสิเนาะ นิบนิบนิบใส่ สบายดีท่านผู้ชมด้วย สบายดีท่านผู้ชมหันเบิ่งกล้องว่าสบายดีท่านผู้ชม อยู่กับฟาลินเด้อผลโอ้ยยิงเขียวตะสัง เนาะ อันนี้คู่เดียวแล้วว่าคู่แข็ง เป็นหมากเลยจังเอาไปขาย
ความเรียนโลด ความแซว
แบะอา
เอาไปปลูกด้วยล่ะเด้อ โอ้อันนี้มักถั่วดินเป็นดอกเนาะ นี่ อุ้ยมักถั่วดินเพิ่น อันนี้คือต้นอิหยังก็บ่รู้
ก็ปลูกได้บอกเลย เอาปลูกเลย
ปลูกของอยู่หน้าเฮาคันฝนดีโอ้ยปลูกหยังก็ได้กินคันฝนดี
มันเป็นแบบ
นะ
กกับกับงำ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 
นี่บ้านสะเพนาสะเพสิมีรถเที่ยวเขาเที่ยวเขาคุมื้อคุมื้อ
กูบอกจะเหยียบไหนบ้าโอ้ย
จักก็เจ้าเที่ยวไปใดก็บ่รู้ เจ้าเที่ยวมาเอาไม้เนาะมีรถกระบะวิกงวิโก้เที่ยวไปคุมื้อคุเว้นนี่
เหยียบได้ไหม
อย่าเหยียบเด้อล่ะเอ้ย อีพอเราสิตัดไปเห็นบ่อีพอเราสิตัดไปปลูก นี่นี่เราตัด
เหยียบนี่นะ
เหยียบเด้อเท่าเนึกหายเด้อ ตอนนี้เวลาอยู่ประเทศลาวเฮาก็ห้าโมงกว่าแล้วเนาะแต่ตะเวนน่ะยังบ่ตกดิน ตะเวนยังบ่ตกดินอยู่เนาะตะเวน ตะเวนอยู่ไสล่ะเนาะบาดนี้ เมฆบังตะเวนอยู่
เอา เอาดิ้งเอาไปดำนา
ยังต้นเขา
อืม
นะ
พิมพ์พี่ยัง
ลาไปเอากระต่ายมาใส่นั่นล่ะ
แมวมาเลย
แม่เจ้ายังบ่มา
ฮะ
แปะป้าจะไปเอากระต่ายก่อนป้าจะไปเอาขาตั้งกล่องป้าก่อน เดี๋ยวเราสิไปเอากระตามาใส่ก่อน งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด อันนี้เป็นกอหน่อไม้อีพอเรา เราเห็ดกอหน่อไม้ทิ้งไว้ ยอดมันออกผักคือยังเนี่ยเราขุดเอาแต่หน่อไม้ออกแต่ว่า เรากะเขาเอิ้นว่าอิหยังก็เอาดินถมมันก็เกิดคือเก่า ไป ลองหมดกัดเด้อ ไอเดือน
พอพอกี้ปลูกซีรีส์เลยเนาะ
ล่ะอย่าไปอยู่ใกล้ละ ออกออกมาออกมา
เน็กไปพุ่น สามแถวคนอื่น
สามแถว นี่บ่
ให้มันลอยนะ
ลอยสิ
มาเด้อ
ใกล้ตาราง
ห่างกัน ให้บอถามเอ็ดห่างกันห่างกัน
ไม่ไปเลยลูก ว่าไม่ไปผม
แบบนี้ได้หรอ
เอาเอาผ้าสักหน่อย
เอาไปหาผ้า อุ้ยไม่
ปลูกมันบุกคือมันชั้นชั้นลายลอยคือกูนะวะ มันชั้นเป็นเด็ก
นี่บ่
อย่าให้มันตื้นกว่า ลอยหนึ่ง มันจึงขึ้น เนี่ยผัดมันยาวมันจะผัด ผัดขึ้นมันยาวไป ยาวนี่นี่นี่
ก็แบบปลูกนี่เลย
พอมีอะ นี่ก็เล็กดู นี่วันพุธ อันนี้วันอาทิตย์
ปกติจะปลูกเป็นหัว
มีแต่ใบลาย
อันนี้วันเสาร์
เออเนาะตะกี้จะปลูกก็เป็นหัวเป็นหัว มันมันมีตัวผู้ตัวแม่เนาะ
นี่วันพุธ นี่วันเสาร์ อันนี้วันพุธ อันนี้วันเสาร์ นี่วันพุธ นี่วัน เรื่องมาโหดหน้ามัน ตักหน้ามา อะพออะ อะ อะพกี้อะ อะพออะ
ทำงานอยู่ คนจะขึ้นวงขึ้นมาคือมันก็
อะพออะ อะพออะพอ อะพอ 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 เบิร์ดเจ้ก็จะกินงำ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  สบายดีทุกคนละไอ้กับปูชิเล่ มันได้ปลูกที่นี่มานี่กะ มันมันได้พอที่ปลูกที่นี่
ไม่บื้ออื่นพุ่นเอาไม่ซีรีมานะแม่
ฮะ
ซีรีมา
ได้ปลูกแล้วนี่บอก
บื้ออื่นจะมา
โอเคนะท่านผู้ชมสาวแพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ คันถึกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อไปเด้อบ๊ายบาย